รถยนต์ ดีแมค ของท่านมีเสียงดังผิดปกติแบบนี้อยู่หรือไม่ เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดี เอฟ ซี ช่างต้นดูแลสุขภาพรถยนต์ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างต้นก็มีสาระดีๆมาฝาก เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับ กับอาการรถยนต์มีเสียงดังผิดปกตินะครับ อาการนี้ไม่ว่าเราจะก้าวขาขึ้นรถหรือรถขึ้นเนินก็จะมีเสียงดังออดแอดออดแอดตามคลิปนะครับ สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากอะไร คลิปนี้มีคำตอบนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ อุปกรณ์ที่เราเปลี่ยน อะไหล่ที่เราใช้ก็นี่ครับ เป็นอะไหล่แท้นะครับ เบิกห้างครับ ไม่จกตาแน่นอน ก็จะมีลูกหมากปีกนกบนนะครับ แล้วก็ลูกหมากปีกนกล่างนะครับ ตัวนี้เราก็แก้ไขตามอาการนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าทำไมไม่เปลี่ยนยกยกมีหลายอย่างนะครับ ถ้าเปลี่ยนยกจะมี ลูกหมากปลายแหลก ลูกหมากแหลก ลูกหมากกันโคลง ลูกยางกันโคลง โช้ค อ่าแล้วก็ บูชปีกนกบนล่างนะครับนี่ที่จะต้องเปลี่ยนหมดครับ แต่ตัวนี้เราเปลี่ยนเฉพาะตัวที่ดังนะครับตามงบประมาณของท่านเจ้าของรถนะครับ เราก็จะเปลี่ยน ลูกหมากปีกนกล่างสองตัว ลูกหมากปีกนกบนสองตัว เพื่อแก้อาการเสียงดังแบบนี้ ตอนนี้เราได้เปลี่ยนอะไรที่เสียแล้วนะครับนี่มีสองตัว ตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าลูกหมากปีกนกบนนะครับนี่ดูสภาพนะครับ เดี๋ยวเอายางออกให้ชมนะครับ ครับ จระบีเขาแห้งหมดเลยนะครับนี่ เวลารถมีแรงกดลงไปก็จะทำให้เกิดเสียงดัง และอีกตัวหนึ่งครับ เป็นลูกหมากปีกนกล่างนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ ดูกันนะครับ เป็นภาพจริงๆนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีจระบีเลยครับ แห้งกริบเลยนะครับนี่ แบบนี้เวลา รถยนต์เขามีน้ำหนัก กดลงไปที่ตัวลูกหมาก เวลารถวิ่งหรือเราขึ้นรถแล้วมีน้ำหนักกดทับ ก็จะทำให้เกิดอาการเสียงดังออดแอดออดแอด แก้ปัญหาตรงจุดจบ หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้า